เช้านี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเห็นกันไหมอะมันเป็นใยแมงมุม บางๆ เห็นไหม สวยมากเลยแต่กล้องมันจับได้แค่นี้ สวยเขาถักทอสวยมาก แต่พี่ก็จะพยายามถ่ายให้เห็นให้มากที่สุดเห็นไหมเห็นไหม เห็นใยเขาไหมเนี่ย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 ใยเขาใหญ่มาก ใหญ่มาก สวยมาก แต่ถ่ายกล้องออกมาไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ ก็เป็นอะไรที่แบบสวยงาม มีน้ำฝนโปรยปลาย หยาดอยู่บนเนี่ยใยเขาเห็นไหมคะ หน้ากล้องเลนสุดเลยเนี่ย เนาะส่งมาให้ดูแล้วก็วิวข้างหลัง เป็นวิวของดอยอะเนาะฝนตกสวยๆ มาฝากกันนะ Have a great day. This is like um, how to say it's um you know I found this in the garden, and yeah, behind is a scenery after the rain has been the, the whole night you know So it's a, a frog up there you know So yeah, have a great day always. Bye.